สวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราจะมาทำภารกิจนะครับผมฉลอง สิบหก ปีนะครับผมฉลอง สิบหก ปีย้ำว่าฉลอง สิบหก ปีเป็น กิจกรรมนะครับผมเพื่อจะ ลากกล่องครบ สิบหก ปีนะครับกล่องอีเวนต์ สิบหก ปีนะครับผมสำหรับคนที่ไม่กดยันโยจะได้วันละกล่องสำหรับคนที่กดยันโยจะได้วันละสองกล่องนะครับผมสายเปย์กับสาย ธรรมดานะครับผมก็ นะวันละสองกล่องที่หมายถึงว่ายังไม่ได้กล่องแรกนะ คือสอง สองกล่องเนี่ยมันจะได้กล่อง สิบหก ปีธรรมดา นะครับผมในการทำ quest เดี๋ยวเราไปทำให้ดูกัน นะครับ มันจะเป็นกล่อง สิบหก ปี Anniversary นะครับผมนะเออสะสมให้ครบ สิบ กล่องเพื่อจะได้กล่องของขวัญครบ สิบหก ปี อีเวนต์นะฮะเออนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมเราก็มารับ quest ที่ เอ็น พี ซี ซอนอูนะครับผมจากนั้นเราก็กดนะครับ สิบหก ปีนะครับครบรอบ สิบหก ปีนะตัวละครต้องเลเวลสิบฮะ อ่ะ นะครับผม ยังไม่ได้ของ เป้าหมายคือเราต้องยืนรอฮะ ยืนรอหนึ่งชั่วโมงนะครับยืนรอหนึ่งชั่วโมง เพื่อจะได้รับ กล่อง สิบหก ปีฮะ ต้องรอรอหนึ่งชั่วโมงก่อน สามนาทีนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะรับกล่อง นะครับผมเป็นกล่องสีเหลืองนะครับผมกล่องสีเหลืองย้ำนะครับเป็นกล่องสีเหลืองนะฮะต้องสะสมทั้งหมดสิบกล่องนะครับผมเพื่อแลกกล่องครบรอบ สิบหก ปีหนึ่งกล่อง นะครับ ระยะเวลาทั้งหมดสามสิบหกวันนะครับผมสามสิบหกวันพลาดได้หกวันจะได้สามกล่องสำหรับคนไม่กดยันโยนะครับ ถ้าคุณกดยันโยก็จะต้องคูณสองนะครับผมจะได้หกกล่องต่อตัวละครนะครับผมเรียกง่ายๆว่าสายเติมเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับผมแน่นอนหลังจากเราได้ได้รับบัฟกล่องแล้วนะครับผมรับกล่องแล้วเราจะได้บัฟปราณสามเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน นะครับผมได้รับบัฟอีกและบัฟนั้นไม่อยู่ระยะเวลาตั้งสองชั่วโมงถ้ามีบัฟนั้นเราไม่สามารถรับบัฟนี้ได้นะครับผม ของวันพรุ่งนี้ ซึ่งต้องรอบัฟนั้นหมดก่อนอีก โอ้พระเจ้านะครับผมมันเป็นการระยะเว เป็นระยะเวลาการรอที่แบบสามชั่วโมงเพื่อแลกสิ่งนี้มานะผมสำหรับสายปั๊มถ้าเปิดว่างๆมันก็ได้แหละแต่ถ้าสำหรับสายที่คุณไม่ค่อยว่างนะครับผมก็เลือกเอาก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครดวงดีนะครับต่อให้เปิดสามกล่องมันก็ได้หมดทั้งสามกล่องต่อให้ใครดวงอับปรีดวงไม่ดีนะครับผมต่อให้มีสิบกล่องยี่สิบกล่องมึงก็เปิดไม่ได้อะไรที่มีค่าหรอกครับนะอันนี้ผมพูดให้ฟังนะพูดให้คิดนะผมคิดนะครับผม ผมคิดว่าเนี่ยกล่องเนี่ยมันจะได้บรรจุของรางวัลเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงสัปดาห์แรกๆนี่แหละนะผมสัปดาห์แรกๆนี่แหละที่จะได้และสัปดาห์ท้ายๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้แล้วนะผมผมเอาเลยใครได้คือแลกก่อนเลยนะครับไม่ต้องสะสมนะครับไม่ต้องสะสมนะครับ โอเค buff กำลังจะหมดนะครับสิบหกปีจัดไปไฟกระพริบเดี๋ยวเราก็จะได้นี่แล้วเราก็ยืนยันภารกิจนะครับผมปั๊บ นี่ไง แล้วก็เราก็ได้ได้กล่องมาเนี่ยกล่องนี้นะครับผม กล่องนี้ หลังจากได้กล่องมาแล้วนะครับผมต้องสะสมให้ครบสิบกล่องนั่นคือผมต้องทำแบบนี้อยู่ทั้งหมดสิบวัน นะครับย้ำมี buff นี้เราไม่สามารถรับ quest ก่อนหน้านี้ได้ที่เรารับเมื่อกี้ที่รอหนึ่งชั่วโมงเพราะ buff นี้มันจะเป็นสองชั่วโมงเลยนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับ รอนะครับผมครับกิจกรรมสิบหกปีโยกังสิบหก ที เอส Anniversary นะครับผมยังคงไม่จบแค่นี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้าตุลาหกสามจนถึงวันที่สามธันวาหกสามนะครับผมนะก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวละครตั้งแต่สามสิบห้าขึ้นไปนะครับสามารถรับ quest ได้ที่พ่อค้าลึกลับนะครับนะครับผมแล้วรับภารกิจเลเวลสามสิบห้านะครับ วาย จี สิบหก ที เอส Anniversary นะครับผมนะก็กดรับภารกิจไปเลยนะครับผมจากนั้นกดยืนยันนะครับภารกิจไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับเราก็จะได้กล่องแพ็กเกจนะครับผมกล่องแพ็กเกจนะครับผมย้ำผ่องกล่องแพ็กเกจนี้จะมี item ทั้งหมดนะครับเป็นยารักษาบาดเจ็บใหญ่นะครับผมแล้วก็โสมเซียนนะครับใหญ่พิเศษนะครับผมแล้วก็ลูกแก้วสองร้อยล้านอีกสองลูกนะครับผมต้องมีช่องว่างทั้งหมดสี่ช่องนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องกดให้ดูหรือเปล่าเราต้อง กดปั๊บนี่ครับผมจะได้ลูกแก้วสองร้อยล้านนะครับผมได้ทั้งยา ทั้งโสมนะครับยาเป็นยาประเภทยาล้านนะครับโสมเป็นโสมแปดแสนนะครับผมนะก็พลาดไม่ได้สำหรับตัวละครที่มีเลเวลสามสิบห้าขึ้นไปนะครับนะครับเรามาทำกิจกรรมสร้อยครบรอบสิบหกปีนะครับด้วยการมาคุยกับ เอ็น พี ซี เท่าพยากรณ์เพื่อรับ quest นะเพื่อหาตัวโน้ตนะครับผมเนี่ย นะเป็นภารกิจเลเวลหนึ่งเลยนะครับผม รางวัลจากตัวโน้ตได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเกม นะครับรางวัลจากตัวโน้ตโอเคตัวนี้ ภารกิจตัวโน้ตนะครับผมนะ ก็รางวัลที่ได้จะเห็นว่า สร้อยสิบหกปีเนี่ยมี buff อะไรบ้างนะครับถ้าไม่คาเซียนนะครับ อี เอ็กซ์ พี บวกสามร้อยเปอร์นะครับค่าพิชิตบวกสองร้อยนะครับผมถ้าเป็นเซียนหนึ่งเซียนสองนะครับ อี เอ็กซ์ พี บวกสองร้อยเปอร์นะครับกัน monster ระดับใหญ่นะครับผมห้าสิบนะครับผมถ้าเป็นเซียนสาม อี เอ็กซ์ พี บวกหนึ่งร้อยนะครับป้องกัน monster ระดับใหญ่บวกห้าสิบนะครับผมแล้วก็ เซียนขั้นสี่นะครับขั้นห้านะครับผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะเดี๋ยวนะครับผมเงื่อนไขของภารกิจไปหาตัวโน้ตทั้งหมดสิบชิ้นนะครับผมโดยการที่แบบ ต้องตี monster ระยะเลเวลอ่ะ ห่างกันไม่เกินสิบเวลนะครับผมไม่เกิน นะไม่เกินไม่เกินเลเวลสิบอ่ะถ้าเลเวลสิบ นะครับผมถ้าเป็นเลเวลสิบชื่อเป็นสีเทานะครับผมนะห่างกันสิบเวลพอดีเนี่ยเป็นสีเทานะครับผมถ้าระดับต่ำกว่าเราจะเป็นชื่อสีเขียวนะครับผมระดับเท่าเราคือชื่อสีขาวระดับสูงกว่าเราแต่ไม่โหดมากก็จะเป็นชื่อชื่อสีเหลืองแล้วก็ชื่อสีแดงนะครับผม คือเอาง่ายๆตี monster อะไรก็ได้อย่าตี monster ชื่อสีเทานี่สีเทาคือระยะห่างจากเราเนี่ยเกินสิบเลเวลนะครับผมนะแล้วก็ทำการหาตัวโน้ตทั้งหมดสิบตัวนะเพื่อเพื่อไปส่งที่ เอ็น พี ซี เท่าพยากรณ์นะครับผมเพื่อจะได้รับ buff จากสร้อยนะครับนะครับ โดนแรงนะเนี่ยป๋า นะครับผมหาหา item ทั้งหมดสิบชิ้นแล้วก็ไปส่งครับง่ายนิดเดียวนะ ง่ายนิดเดียว ปุ๊บ นะแต่ drop ง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน สิบชิ้นนะครับ พอเราจ้องดูเนี่ยมันไม่ค่อย drop เนาะเออตัวโน้ตสิบชิ้น มันจริงใช่ด้วยดิ ที่มันจะไม่ drop นึกไม่ drop ก็ไม่ drop ซะงั้นอ่ะเป็นแบบนั้นซะด้วย หนึ่งชิ้นแล้วครับผม เหลืออีกชิ้นเดียวนะครับผมครบสิบนะครับผมเดี๋ยวเราไปแลกกัน นะครับผม เก้าชิ้นแล้ว โอเคครบสิบชิ้นแล้วนะครับผมว่าไปออนบัน จากนั้นเราก็มาคุยที่ เอ็น พี ซี เท่าพยากรณ์นะครับผมเพื่อรับสร้อย กด ฟับ รับสร้อยมาแล้วนะครับผมกดไซเลยนะครับผมได้บัฟเลยนะครับผม เพียงแค่เท่านี้เราก็เส้นสิทธิ์ <laughs> สิทธิ์สิ้นนะครับผมภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้รับสร้อยมามีบัฟนะครับใช้ในการเก็บเลเวลนะครับผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมเช็คชื่อนะครับผู้หวนคืนนะครับผมเหลือวันหวนคืนอีก สิบวันนะครับผมเหลืออีกสิบวันเราก็ไปรับได้นะ เหลืออีกสิบวันเราก็ไปรับได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับนะครับผม นะสำหรับกิจกรรมหวนคืนเนี่ยคือคนจะไม่เข้า ไอ ดี นี้เป็นระยะเวลาเก้าสิบวันหรือว่า เป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับผมและก็เงื่อนไขของมันนะตัวละครที่มีหวนคืนเนี่ย ต่อให้มีหวนคืนเหมือน ไอ ดี นั้นมีหลายหลายตัวละครนะครับผมจะได้แค่ตัวเดียวที่รับไอเทมนะครับรับได้แค่หนึ่งครั้งด้วยนะครับผมนะ นะนี่นะครับเช็คชื่อผู้หวนกลับคืนนะครับผมเช็คชื่อเราก็รับของรางวัล ประมาณนี้ครับอ่านะผมสำหรับวันนี้เราเช็คชื่อไปแล้วนะพรุ่งนี้เราก็รับของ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 ต่อไปได้แค่สิบวันนะของเราเตรียมน่าจบแค่ป้ายหยุดครับเพราะวันที่อีกสี่วันเราไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมเข้าเกมรับไลฟ์มนทินมาแล้วก่อนหน้านี้เมื่อวันอาทิตย์นะครับเราเลยเสียสิทธิ์ตรงส่วนนั้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมของหวนคืนนะครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่